มันจะเขียวแล้วก็พ่อค้าเขามาเห็นปุ๊บเขาแบบมองไกลๆคือเขาจะแบบเอ้าทำไมผักเจ้าเนี้ยมันไม่เหมือนคนอื่นเขา
100 ถาดเหมือนกันถ้าใช้ปุ๋ยเคมีก็ประมาณ 5-6 ตัน แต่ถ้าใช้ของปลานิลทองนี่ต้องมี 9 ตัน 10 ตัน
ค่ะ
นี่ถ้าใช้ตลาดทั่วไปใบจะสีนี้ แต่ถ้าเป็นของปลานิลทองใบมันจะสีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะเขียว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสว่างภูคลองแถวนะครับพาท่านผู้ชมตะลุยสวนมาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมครับการทำเกษตรเนี่ยบรรยากาศมันก็ดีนะครับแดดร่มลมตกช่วง 5 โมงเย็นเราจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องทางมงเนี่ยเขาปลูกอะไรกันนะครับอากาศดีมากซึ่งคนกรุงเทพ ไม่ได้สัมผัสอากาศแบบนี้ถ้าจะสัมผัสต้องเป็นช่วง ปีใหม่หยุดยาวๆแล้วมานอนที่ดอยกันนะครับแต่คนทำเกษตรที่นี่อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ แต่ถ้าทำเกษตรแล้วมีกำไรทำเกษตรแล้วมีตังค์ จะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขแต่ถ้าทำขาดทุนนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ตามผมมาดูนะครับว่าพี่สาวิตรีแกปลูกอะไรวันนี้เชิญทางนี้หน่อยขอความรู้เรื่องกะหล่ำปีหน่อย
<laughs>
อันนี้กะหล่ำปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้ไถฝั่งนี้จะงามกว่าฝั่งนี้ไม่ได้ไถ
อ๋อ อันนี้ไถแล้วปลูก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้ อันนี้ขุดเลย
อันนี้ขูดอย่างเดียวค่ะ
ปัญหาของ กะหล่ำนี้มีปัญหารากเน่าโคนเน่าไหม
มันก็มีบ้างค่ะ
ยุบก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ปลูกกี่อะไรครับนี่
อันนี้ปลูกอยู่200ถาดค่ะ
อันนี้200 ถาด
ใช่ค่ะ
200 ถาดซีกนี้ขึ้นไปนี่นะ
จากทางนี้มาทางนี้หมดเลยค่ะ
พื้น อ๋อฝั่งนี้ด้วยนี่ทั้งหมดนี้200
จ้ะ
ถาด
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าปลูกเยอะกว่าเดิมแต่ก่อนนี่ผมโทรมาถามปลูก100
ก็แค่
ถาด
ใช่ค่ะ
เที่ยวนี้200 ถาด
เที่ยวนี้ 200
นะ ปลูกนี่เราเริ่มปลูกนี่กี่วันเราถึงจะตัดขายได้
60วันค่ะ
60 วันได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า2 เดือน2 เดือน ทำ <laughs> แต่ละชุดนี่จะ2 เดือน2 เดือน
อันนี้ปลูกเดือนพฤศจิกาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พฤศจิกาธันวานี่เก็บละ
ค่ะ
มกราจะลงอะไรต่อที่นี่
มกราก็ลงกะหล่ำต่อค่ะ
กะหล่ำที่เดิมก็ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหา
จะทำอยู่2 รอบแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วก็กลับมาทำ
อ๋อคือฤดูฝนก็ปลูกได้
ใช่ค่ะ
กะหล่ำได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ๋อ คราวนี้ผมถามหน่อยว่ากะหล่ำเนี่ยเขาต้องมีระยะห่างในการปลูกไหม
มีค่ะ
นี่ดูท่านผู้ชมนี่นะ
ถ้า <chuckles>
นี่กะหล่ำนี่น่าจะห่างกันประมาณสัก30 เซน ต้นละ30 เซนนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดนี้ปลูกไป200 ถาด
ถาดละ 107ต้น <chuckles>
กะหล่ำ ถาดละ107 ต้นนะครับเราให้ปุ๋ยเนี่ย
จ้ะ
พอปลูกเสร็จนี่กี่วันให้ปุ๋ย
5 วันบางที
5 วัน
ก็7 วัน แต่ส่วนมากหนูจะให้5 วัน
5 วัน
ใช่ค่ะ
5 วันครั้ง5 วันครั้ง
ไม่5 วันรอบแรก แล้วก็มาอีกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งค่อยให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
การให้หยอดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
หยอดเลย การให้ต้องขึ้นน้ำให้เปียกก่อนไหม
ขึ้นค่ะ
ขึ้นแล้วค่อยมาเดินหยอดปุ๋ย
จ้ะ
อ๋อ
พอหยอดแล้วก็ประมาณอย่างสมมุติวันนี้เราหยอดปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเราก็หยดเอาน้ำใส่อีก
อ๋อเอาน้ำใส่อีกรอบ
ให้มันละลายค่ะ
ครับ แล้วตลอดการเก็บเกี่ยวนี่ใส่ปุ๋ยกี่รอบ
2 รอบจ้ะ
2 รอบพอ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าส่วน
200 ถาดเนี่ยเราใส่ครั้งละกี่ กิโลครับเนี่ย
อันนี้ก็คือ2 กระสอบค่ะ
2 กระสอบ
ใช่ค่ะ ใช้ตองเก้า2 กระสอบ
200ตองก้า2 กระสอบนะครับ
ผสมกับปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินปลานิลทอง
กระสอบหนึ่งก็กลายเป็น3 กระสอบ
อ๋อนะครับ21,400 ต้น อันนี้200 ถาดนะ
ค่ะ
ไอ้200 ถาดนี่เคยเก็บสูงสุดได้เท่าไหร่
ก็ประมาณ20 23 ถึง 25 ตันค่ะ
23 ถึง 25 ตัน
จ้ะเราตีคร่าวๆว่า100ได้10 ตัน
100 ถาดได้10 ตัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราแค่ตีแบบว่าคร่าวๆแต่ว่าถ้าจริงๆทำจริงๆอยู่ที่หัว
อืม อืม
ถ้าหัวจะเสมอกันก็จะได้มากกว่านั้น
อ๋อเบื้องต้นเนี่ยแรกๆเริ่มเดิมทีนี่รู้จักปลานิลทองได้ยังไง
ก็มาฟังในวิทยุได้อยู่2
อ๋อ
เดือนมันก็เลยลอง
อ่า
พอลองปุ๊บ
ลองจากตัวไหนก่อน
ลองทีแรกลองจากมะระหวาน
เอาอะไรมาใช้หัวเชื้อ
เอาปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินมาใช้
ใช่ปรับปรุงดินแล้วก็หัวเชื้อ
เอาหัวเชื้อมาฉีดดูมะละหวาน
จ้ะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วทีนี้แบบเอาปรับปรุงดินมาใส่
อืม
ต้นเนาะมันก็เลยแบบถูกใจนะ
ครับ มันเขียวนาน
มันเขียวนานแล้วมันก็ยาวไวด้วย
อ่า เออมันยืดเร็วยอดมันยืดเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ตัดได้แบบไวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
หัวเชื้อนี่ฉีดสักกี่วันครั้ง
7 วันค่ะ
7 วันฉีด7 วันฉีด
ใช่ค่ะ
ยอดมันพุ่งเลย
ใช่ค่ะ
อืมคราวนี้ก็เลยติดใจเอามาใช้กับอะไรต่อคราวนี้
เอามาใช้ลงกับกะหล่ำป
กะหล่ำปีเลย
ี จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลยกะหล่ำปีนี่ <laughs> คือไม่ขาดเลย
อ่ากะหล่ำปี ครับ คือก่อนจะปลูกนี่เราเอาสารปรับปรุงดินปนิทองรองพื้นก่อน
ใช่ค่ะ
พอรองเสร็จแล้วนี่ก็มาตองเก้าอย่างเดียวเลย
ตองเก้าค่ะ
แล้วเวลาเราฉีดยาฆ่าแมลงเราก็หัวเชื้อปนินทอง
ใช่ค่ะ
หัวเชื้อนี่พี่สาวิตรีผสมซองหนึ่งนี่น้ำเท่าไหร่
ซองหนึ่งก็200ค่ะ
200ถ้าอยากให้เข้มข้น2 ซองน้ำ200นะ
ใช่ค่ะถ้าครั้งแรกนี่ก็คือจะ2 ซองปลานิลเม็ดซองหนึ่ง
2 ซอง ปลานินแม็ก1ซองหัวเชื้อ1 ซองผสมน้ำ200
ใช่
ลิตร
ใช่ค่ะ
ผสมยาฆ่าแมลงได้
จ้ะ
ผสมฮอร์โมนได้
จ้ะ
ฉีดได้เลย
แต่ฮอร์โมนก็ใช้ของปลานิลทองเหมือนกัน
อ๋อ
ผักงาม <chuckles>
ผักงามดีนะครับอ๋อ
จ้ะ ก็ใช้ตัวนี้
มันเห็นความแตกต่างตรงไหนถึงกล้าใช้
มันแบบ มันจะเขียวแล้วก็พ่อค้าเขามาเห็นปุ๊บเขาแบบมองไกลๆคือเขาจะแบบเอ้าทำไมผัก เจ้าเนี้ยมันไม่เหมือนคนอื่นเขาใบมันหนากว่าใบมันใหญ่กว่าคือสีมันจะสวยกว่าอะไรเงี้ย
สีมันเข้มกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่ามาถึงพอลองตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มาลองตัวนี้ก็ติดใจคือแบบเคมีแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้
จ้ะ
อ๋อแต่ก่อนนี่ใช้เคมีมันได้เยอะไหม
ตั้งแต่ มันเห็นน้องน้องๆเขาทำเขาใช้แต่เคมีก็ไม่ค่อยได้เยอะ
ไม่ได้เยอะใช่ไหม5-6
จ้ะ
ตันได้100 ถาดเนี่ย
ใช่ บางทีก็100ถาดก็ได้2 คัน3 คันเงี้ย
อ๋อ2 คันรถ
ประมาณ 5 ตันหรือ6 ตันเงี้ยค่ะ
5ตัน 6ตันแต่พอมาใช้ปลานิลทองเนี่ยของพี่สาวิตรีเคยทำได้เท่าไหร่นะ
จ้ะ ทันได้9 ตันตอนแรกเลยพอทีนี้เราก็มาแบบ
9 ตัน
ปรับปรุงใหม่ ก็เอา พวกหัวเชื้อด้วยอะไรด้วยไปผสมผสานกันไปแล้วทีนี้ก็ได้เยอะน้ำหนักก็ดีหัวก็ใหญ่
ครับ หัวมันแน่นดีไหม
ใช่ค่ะ
นี่
แล้วตอนนี้น้องๆเขาก็เริ่มตามแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องเขาทำอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เริ่มตามแล้ว
อ๋ออ๋อ
ก็เลยสั่งเยอะ <laughs> พอ
เห็นข้อแตกต่างเลยนะครับดูนะท่านผู้ชมนี่ดูใบมันเขียวปีแล้วดูมันสดใสนะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ดูนี่เห็นไหมดูแล้วมันสบายตาไม่มีใบเหลืองไม่มีอะไรเลย แต่ข้อดีคือหัวมันแน่นน้ำหนักมันดี
ใช่ค่ะ
100 ถาดเหมือนกันถ้าใช้ปุ๋ยเคมีก็ประมาณ 5-6 ตัน แต่ถ้าใช้ของปลานิลทองนี่ต้องมี9 ตัน 10 ตัน
ค่ะ
นี่มันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ
เพราะว่าบางทีพ่อค้าเขามาเห็นปุ๊บเขาบอกว่า โอ๊ยมาเจ้านี้นี่ตัดจนแบบบางทีอ่ะเหนื่อย
<laughs> คนตัดจนท้อว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอชมสวนหน่อย
ค่ะ
มาดูทางนี้หน่อยสิ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะอากาศ ฤดูฝนที่นี่มันห่อไหม
ห่อค่ะ
ถ้าเป็นอยู่ทางใต้ข้างล่างเหมือนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยถ้าปลูกช่วงเดือนมีนาเมษานี่มันจะไม่ห่อเลยนะ
อ๋อแต่
ต้นสวยแต่มันไม่ห่ออากาศ
อันนี้มันจะห่อใหญ่มากเลยน้ำหนักก็ดีด้วย
อ๋อ แสดงว่าที่นี่อากาศเย็นใช่ไหมครับ อากาศมันเย็น
อืม ค่ะ
อันนี้ถือว่าอากาศมันชอบ
ใช่ค่ะ
อ๋อโตไว
เพราะว่าอย่างผู้จัดการเขาเคยมาเห็นชุดข้างล่าง
ครับ
เขามาเห็นแล้วใบใหญ่มากเลยค่ะ
ใบใหญ่
จ้ะ ใครมาเห็นใครก็มาดูว่าโอ้ทำไมใบใหญ่จัง
แล้ว
<laughs> ใบหนา
พอใช้ พอใช้แล้วนี่ดินมันดีขึ้นไหม
ใช่ค่ะดินดีใช่ค่ะ
ดินมันฟูขึ้นไหม คือใช้เคมีดินมันจะแข็งดินมันจะกระด้าง
ค่ะ
แต่พอมาใช้ปลานิลทองใช้สารปรับปรุงดินรองพื้นแล้วก็ใช้ตองเก้าเนี่ยเป็นเคมีอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วนี่ดินมันฟูขึ้น
ใช่ค่ะ
ดินมันนุ่มขึ้น
แล้วปลูกอะไรมันก็ดีกว่าเดิมปลูกอย่างฝั่งนี้ปลูกถั่วถั่วก็งาม <laughs> <chuckles>
ครับ อ๋อ แล้วผมถาม
ปลูกถั่วไปถั่วก็งาม
หน่อยว่าเวลาเราใช้ปุ๋ยตลาดกับปุ๋ยนี้เนี่ยข้อแตกต่างของมันก็เรื่องดินก็ดีขึ้นโรคแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ โรคแมลงก็ไม่ค่อยมีค่ะ
น้อยลงไหม
ใช่ค่ะเรา
น้อยลง
กำจัดได้ดีกว่า
แสดงว่าต้านแมลงได้ดี
ค่ะเดี๋ยวจะเชิญท่านประธานไปดูถั่วก็ได้ค่ะเพราะว่าถั่ว
ไปดูถั่วสักหน่อยหนึ่ง
ของน้องเขาก็จะใส่
ครับ
เคมีของหนูจะใส่อินทรีย์มันจะต่างกันเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามผมมาทางนี้นะเราขึ้นไปทางนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่นะครับไปทางนี้นะ ไปดูถั่วสักหน่อยนึง
เพราะว่าถั่วจะต่างกันเลย
โอ้จะออกทางไหนออกทางโน้นเหรอ
ออกตรงนี้ไปก็ได้ค่ะออกตรงนี้
ตรงนี้นะ
จ้ะ
หูน้ำนี่นะ
<chuckles> ใช่ค่ะน้ำดี
น่าอิจฉามากเลยน้ำนี่
<chuckles>
<laughs> ไปขอดูถั่วหน่อย <laughs>
<chuckles> อันนี้ของน้องที่น้องเขาใส่เคมีจ้ะมันจะต่างกันเลยสี
อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรฮะนี่
ถั่ว
ถั่วพูไหม
ถั่วค้างค่ะ
ถั่วค้าง
จ้ะ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะนี่
ไม่ใช่ค่ะ
มันจะเป็นถั่วพู
ถั่วลายๆค่ะ
อ๋อถั่วลาย
จ้ะ มันคือข้อแตกต่างกันแค่ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ค่ะตรงนี้ใส่ปลานิลทองแต่ตรงนี้ไม่ใส่ค่ะ
ตัวนี้คือ
มันก็ต่างกันค่ะ
ใช้ปุ๋ยตลาด
ใช่ค่ะ
ท้องตลาดทั่วไปนะครับเนี่ยถ้าใช้ตลาดทั่วไปใบจะสีนี้แต่ถ้าเป็นของปลานิลทองใบมันจะสีนี้
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะมันจะเขียวแต่อันนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อยค่ะ
นี่แตกต่างกันเลยนะครับนี่ใบมันจะวาวใบมันจะหนาใบมันจะใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วดูดินมันจะฟูดีนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ว่าดินแปลงเดียวกัน
สีมัน
คือว่าตอนแรกปลูกกะหล่ำปีเนาะน้องเขามาปลูกแต่เขาไม่ได้ใส่
ครับ ครับ
ตามหนูค่ะ แล้วพอทีนี้มาใส่ตัวนี้มันก็จะต่างกันสีจะต่างกัน
สีสันต่างกันเลย
ใช่ค่ะ
ถั่วนี้เวลาเขาเก็บลูกมันไปขายนี่เขาไปกินกับน้ำพริกกันใช่ไหม
อันนี้บาง
ลูกกลมๆยาว
ในกรุงเทพเขาจะขายในภัตตาคารอย่างเดียวค่ะ
ๆอ๋อถั่วนี้นะ
ใช่ค่ะบางทีบางคนเขาเรียกว่าถั่วแขก
ถั่วแขกถั่วแขก
ค่ะ
อ๋อนี่ถั่วแขกใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าถั่วแขกจะมีอยู่2,000เตี้ยกับ
แล้ว
ใส่ค้าง
อ๋ออันนี้ใส่ค้าง
ใช่ค่ะ
ผมถามหน่อยปลูกกี่วันมันถึงจะเริ่มให้ผลผลิต
อันนี้เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วจะเริ่มออกฝักให้เรา
ใช่ค่ะ
แล้วฝักนี่เราเก็บขายได้กี่เดือน
ก็อยู่ที่แบบว่าเราใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆมันก็จะเก็บได้เป็นเดือน2เดือน3เดือนแล้วแต่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ มันเก็บได้นานกว่าถั่วฝักยาวนะนี่
ใช่ค่ะเก็บได้นาน
อันนี้
เพราะว่า
นะครับ
ผู้จัดการเคยมาเห็นตรงนี้อยู่ที่หนูปลูกตรงนี้เก็บได้อยู่6
ครับ ครับ
เดือน
6 เดือนเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผู้จัดการเขายังถามมาเอ้าถั่วนี้ยังอยู่อีกเหรออยู่
ครับ
<chuckles> แกมาส่ง
อันนี้เราปลูกไปนี่หลุมหนึ่งเยอะๆเนี่ยเราต้องถอนออกไหม
ไม่ได้ถอนค่ะ
หรือเราปล่อยไปเลย
ปล่อยเพราะว่ามันแค่4 ต้น5 ต้นแค่นี้ค่ะ
อ๋ อ 4 ต้น 5 ต้นนะ
จ้ะ
โอ้สวยเลยนะ
ค่ะ
บรรยากาศ นี่ท่านผู้ชมมาดูนะว่าทำเกษตรอยู่ที่อำเภอเขาค้อเนี่ยอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะอากาศดีมากเลยนะครับ จริงๆผมว่าทำที่นี่เนี่ยทำเกษตรที่นี่หนึ่งได้รับอากาศบริสุทธิ์สองไม่มีควันพิษนะครับฝุ่นก็น้อยนะดูแล้วนะครับอากาศดีมากเลยแล้วนี่มาดูการปลูกผัก ถ้าผักนี่คือจริงๆผักมันพืชล้มลุกนะเวลาราคามันลงนี่ก็ขาดทุนแต่เวลามันขึ้นนี่คนของมันขาดในตลาดไม่มีราคามันพุ่งขึ้นนี่ มันรวยแป๊บเดียวนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าพืชล้มลุก
ค่ะ
ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกนะครับท่านผู้ชมแต่
แต่ถั่วอันนี้มันราคา30 บาทมันก็โล30 บาทตลอดอะ
อันนี้ราคา30 บาทตลอด
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะถึงขนาดว่าตีตลาดใหญ่ๆแต่มันเป็นตลาดที่เขาขายอยู่เขตน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใน
อ๋ อมีแม่ค้ามารับเลย
อันนี้บางทีเขาก็มารับบางทีเราก็ไปส่งเขาค่ะ
อ๋อเราก็ไปส่งเขา
จ้ะ
เราปลูกประมาณงานหนึ่งได้มั้งเนี่ยหรือครึ่งไร่
มัน อันนี้น่าจะไม่ถึงงา <chuckles>
ไม่ถึงงานอันนี้เราเก็บแต่ละครั้งเราเคยเก็บได้กี่ถุงครับเนี่ย
ได้2 กระสอบค่ะ
2 กระสอบ
จ้ะประมาณ100
อ๋อ
โลอะไรประมาณนี้
100 กิโลกิโลละ30 บาท
ค่ะ
ก็ประมาณ 3,000 บาท
ค่ะ
ต่อรอบเดือนละครั้งหรือเดือนละ2 ครั้ง
ถ้ามันออกผลผลิตละ4 วันค่ะ
4 วันครั้ง 4 วันครั้งเลยเหรอโหอันนี้น่าทำเหมือนกันนะ
4 วัน ค่ะ
<laughs> ชม
<chuckles>
น่าทำเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าทำเยอะเกินไปเราก็ไม่ได้ตีตลาดเนาะมันตลาดไม่ใหญ่ไงเขาเพราะว่าตลาดแค่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็เลยแบบต้องปลูกน้อยๆให้เขาขายเราขายไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ขายไปตามลูกค้าที่นั่นตามภัตตาคาร
ที่ว่าเขา จ้ะ
อ๋อเป็นอาหารขึ้นภัตตาคาร
จ้ะ
อันนี้ปลูกครั้งเดียว ครบ1 เดือนเริ่มเก็บทุก3 วัน 4 วันถ้าเก็บช้ามันจะแก่
ใช่ค่ะ
ฝักมันจะแก่เราต้องเก็บทุก3 วัน 4 วันแต่ละครั้งก็ประมาณ100 กิโลถ้าราคา30 บาทก็ 3,000 3 วัน 4 วันก็ได้ 3,000 เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก10 รอบ 10 รอบต้องได้เงินประมาณสัก 30,000 ต่อเดือนนี่นะครับไม่ถึงไร่นะครับ 30,000 นี่แหละครับอาชีพเกษตรเนี่ยถ้าเกิดราคามันเป็นใจนะอยู่ได้และอากาศก็ดี ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนที่ทำเกษตรแบบอินทรีย์เคมีถ้าเคมีอย่างเดียวสุดท้ายก็จะไปจนต่อตรงที่ดินแน่น ดินตายแล้วก็เชื้อราลง
ทำน้อยๆได้นานๆพอ <laughs>
มัน ทำน้อยๆได้นานๆเหมือนพี่สาวตีว่าทำน้อยๆแต่มันได้เก็บนานแล้วก็ดินมัน
<chuckles>
ดี
แล้วเราดูแลรักษาได้ด้วยค่ะ
การ ดูแลแล้ว
ถ้าทำเยอะๆเราก็แบบดูแลรักษาไม่ได้อย่างงี้ค่ะ
นะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแลได้เนี่ยมันก็อาจสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราปลูกเยอะๆเนี่ยเราดูแลได้ไม่ทั่วถึงมันก็จะไม่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ
นะแล้วผลผลิตมันก็ไม่ดีนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมตะลุยสวนมาที่สวนพี่สาวิตรีนะครับอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มาดูว่า การที่พี่ปลูกกะหล่ำปีให้มีคุณภาพน้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาดลูกค้าทุกคนอยากได้ถ้าเป็นกะหล่ำของพี่สาวิตรีแซ่ย่านี่นะครับ ไปที่ตลาดเขาจะจองเลย ดูสวนเนี่ยบรรยากาศดีมากนี่ไอ้โขดหินธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ยกมาไว้นะ <laughs> นี่โขดหินธรรมชาตินะครับนี่นี่บรรยากาศดีมากเลย แล้วคราวนี้ผมถามพี่หน่อยว่า ก่อนใช้ปลานิลทองใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไง
มันต่างกันค่ะ มันก็โตช้าด้วย แล้วก็ไม่เขียว
โตช้า
มันก็แบบ มันจะออกเหลืองๆค่ะ
อ๋อคือถ้าใส่เคมีมันเขียวไวแต่มันเหลืองไว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ใส่ครั้งหนึ่งอ่ะอยู่ได้30วัน
ใช่ค่ะ
ใบยังสวยเขียวเหมือนเดิม
เขียว <chuckles>
แล้วที่สำคัญคราวนี้ผมถามเรื่องผลผลิต ก่อนใช้ ปุ๋ยตลาดนี่ถ้า200ถาดเนี่ย จะได้เท่าไหร่แล้วพอมาใช้ปลานิลทองเนี่ยมันแตกต่างกันไหม
อันนี้ก็ ถ้า200ถาดก็ได้ประมาณ20ตันอะไรประมาณนี้ แต่บางทีไม่ถึงด้วยซ้ำค่ะ
พอมาใช้ปลานิลทองมันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มค่ะ
เพิ่มขึ้น
บางทีก็มากกว่า
มากกว่าน้ำหนักมันดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อหัวแน่นกว่าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ที่สำคัญพ่อค้าชอบไหม
ชอบมาก
สวนนี้ถ้าเขามาเห็นพ่อค้าชอบใจ
เพราะว่าเวลาไปขายถ้าไม่มีคนมาเหมาอย่างเงี้ย เราไปขาย พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จองมาเลย
อ๋อ
เขาจะโทรมาจองเลย พี่วันนี้ตัดไหม
เออ <laughs>
ตัดถ้าตัดหนูเอานะ เอาหมดเลย มากี่คันรถ <chuckles>
เออ อ๋อเป็นคันรถเขาก็เอาเลย
ใช่ค่ะ เขาจะเอาเป็นตัน
คัน
อย่างคันรถหนึ่งเราจะขนไปแค่2ตันใช่ไหม
กระบะนี้ขนได้2
คือ
ตันเต็มลำไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่ามากี่ลำ2ลำก็เอาหมดเลย ไม่ต้องให้คนอื่นเขานะ บอกว่ามีคนซื้อแล้ว <chuckles> มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับเราขายไป
<laughs> นี่
รายการในตัวเลยค่ะ
ใช่เขารู้แล้วว่ามาผักมาสวนนี่คือผักคุณภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเคมีอินทรีย์นะครับสูตรเสมอเหมือนกันตองเก้าเนี่ยสารตัวเติมมันคืออินทรีย์มันทำให้พืชเนี่ย มันสดใสแล้วมันก็ไม่เปื่อยง่ายแล้วมันก็น้ำหนักมันดี คราวนี้บางคนนะครับอาจจะบอกว่าผมอยู่เขาค้อจริงไหมนะครับ
<laughs>
ผมก็เลยว่ายืนยันว่าให้พี่สาวิตรีนี่พูดคำเมืองของพี่สาวิตรีเนี่ยให้ฟังแล้วก็ชื่อนามสกุลบ้านอยู่ที่ไหนตำบลอำเภอเนี่ยเพื่อยืนยันตัวตนว่าที่นี้คือเขาค้อแน่นอนเอาเชิญนะครับ <laughs>
<laughs> แต่nó bị nhóm đợi đi đâu khi mẹ bây giờ robot xưa bây trái là chọn hiện và bên thòng nó chỉ nửa hai li cụ ở tàu nó tàu hậu thía
มันดียังไงมันแตกต่างปุ๋ยเคมียังไงอยากให้ลองดูกระสอบเดียว
à nếu cô ở cho ấy giáo rong thầu cho và yêu trâu bụi khi mi yêu trâu cho nhà là cho bụi bên thòng nó chỉ nó cô giáo không chúng chúa thía Zaub kuj zoo dhau uas zoo li uas kuv kheev cog los thiab.
ท่านผู้ชมเห็นว่าการใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ของปลานิลทองเนี่ย หนึ่ง โรคแมลงไม่รบกวน สอง น้ำหนักมันดี ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น แล้วผมพาท่านผู้ชมไปดูชัดๆ ว่าการปลูกถั่วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้ปุ๋ยปลานิลทอง อีกครึ่งหนึ่งใช้ปุ๋ยเคมี ท่านผู้ชมจะเห็นชัดเลยว่ามีความแตกต่าง ใบสวยก็แตกต่างกัน ใบเขียวก็แตกต่างกันนะครับ ใบหนาต่างกันนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้เรื่องการปลูกกะหล่ำที่มีคุณภาพ กะหล่ำที่ตลาดต้องการ กะหล่ำที่เพิ่มผลผลิตมีกำไรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ผมพูดมากับพี่สาวิตรีที่คุยกันนี่นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมกับพี่สาวิตรีนะครับ ต้นไม้เป็นผู้ตัดสิน ต้นไม้ไม่โกหกคน มีแต่คนโกหกกัน เด้อสิบอกให้ <laughs>